คนใครที่มีปัญหาแบบโซ่ขาดโซ่หย่อนโซ่ยานนะคะ โซ่เก่าโซ่ขึ้นสนิมแล้วลูกค้าสามารถมาเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะ ตัวนี้นะคะจะเป็นงานชุดโซ่สเตอร์นะคะ ลูกค้าใครที่แบบสเตอร์หน้าสเตอร์หลังหมดเก่าแล้วขึ้นสนิมแล้วนะคะ ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนใหม่ไม่อยากไปจ่ายแพงลูกค้า เปลี่ยนตามร้านช่างนี่คือ 400 500 แบบคือ 400 ขึ้นนะลูกค้าสามารถมาจัดได้เลยนะคะ ในตะกร้าตัวนี้นะคะ จะเป็นงานชุดโซ่สเตอร์ครบชุดเลยลูกค้า1กล่องนะคะ ลูกค้าจะได้ทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังแล้วก็โซ่คือครบชุดเลยนะคะใครที่สนใจนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ จะมีให้เลือกถึง 3 เบอร์นะคะ มีเบอร์ 34 35 36 นะคะพี่ๆสามารถเลือกในเบอร์ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ ลูกค้าคือมีให้เลือกแบบหลายเบอร์เลยนะคะ มีทั้งเก่าและแบบธรรมดาด้วยลูกค้า ตัวนี้นะคะคือใช้งานดีมากลูกค้าใครที่มีปัญหาพวกนี้คือไม่ควรพลาดกล่องนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ วันนี้จ่ายเพียงแค่ 179 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนใหม่ลูกค้าก็มาจัดในตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะคะ สินค้าคือพร้อมจะส่งค่ะทุกคนสต็อกคือแน่นมากออเดอร์ออกรัวมากนะคะ เพราะว่าราคาคือถูก